ก็ตัวจำ
สวัสดีครับ เที่ยวไปกับลุงอ๊อดครับ วันนี้จะไปเที่ยวต่อครับที่โหมวนี่โกวอลเล่นะครับ
อร่อย หาได้ ส่วนใหญ่
หลังจากที่เมื่อคืนเราพักที่โรงแรมเฮาเซียนอินเตอร์เนชั่นแนลโฮเทล วันนี้เราก็เดินทางแต่เช้านะครับ เพื่อจะไป อุทยานโมนิโกวอลเล่ครับ ระหว่างทางเราแวะเข้าห้องน้ำที่ ข้างทะเลสาบเต๋อซีครับ ที่นั่นจะมีชาวทิเบตเอาจามรีสีขาวมาให้รับจ้างขี่นะครับ คนละ10 หยวนครับ จะถ่ายภาพกี่ท่าก็ได้ แต่คนละ10 หยวน ส่วนทะเลสาบเต๋อซีที่เรามองเห็นอยู่ด้านขวามือนี้ จะเกิดจากการที่ แผ่นดินไหวที่เสฉวนครั้งที่แล้วคราวที่แล้วนะครับ ที่หมู่บ้านแถบนี้พังทลายลงไปเกือบหมดเลยกลายเป็นทะเลสาบอย่างที่เห็นนี้ครับ ชื่อทะเลสาบเต๋อซี ส่วนเจ้าของจามรีนี่ จะสามารถถ่ายภาพให้เราด้วยนะครับ ถ่ายสวยซะด้วย มีท่าให้เล่นระยะ ใครผ่านไปทางนั้นก็ทดลองไป ขี่จามรีของแกนะครับ การก่อเกิดของทะเลสาบเต๋อซีนี้เกิดจากแผ่นดินไหวเมื่อครั้งค.ศ. 1978 นะครับ ถล่มทลายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นทะเลสาบที่สวยงามดังภาพที่เราเห็นในปัจจุบัน เราเดินทางต่อไปอุทยานโมนิโกครับ อุทยานโมนิโกนี่อยู่ไม่ห่างจากจิวใจโกเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวใหม่ๆก็ที่นี่ น่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ สำหรับไฮไลท์ของโมนิโกนี่ก็คือ น้ำตก จากา ตอนนี้เราเดิน เข้าไปตามสะพานไม้เพื่อจะ ลงไปที่น้ำตกนะครับ สองข้างทางที่วันที่เราไปก็เต็มไปด้วยหิมะครับ สวยงามมาก เดินเพลินเลย สำหรับน้ำตกที่เราจะไปดูนี้เป็นน้ำตก หินปูนนะครับ สูงที่สุดในประเทศจีน สำหรับทางน้ำที่เรามองเห็นอยู่ด้านข้างนี้คือทางน้ำที่รองน้ำแร่ธรรมชาติที่ไหลลงมาจากเขานะครับ สามารถทดลองดื่มได้นะครับ ซึ่งก็อยู่ข้างสะพานที่เราเดินไปนะครับ เลยถังน้ำแร่ธรรมชาติก็จะเป็น ลานสำหรับถ่ายภาพน้ำตก ตรงนี้ยัง ไม่ใช่นะครับต้องเดินขึ้นไปอีก น้ำตกชั้นล่างจะผ่านหินปูนสีเหลืองทอง ดูแล้วแต่จุดก็สวยงามนะครับ จากตรงนั้นเราก็เดิน ขึ้นตามสะพานขึ้นไป ซึ่งจะไปถึงจุดชมวิวน้ำตกที่อยู่ด้านบนนะครับ มาถึงแล้วครับ เขาจะมี ลานเป็นระเบียงไม้แบบนี้นะครับให้ชมน้ำตกและถ่ายรูปน้ำตกที่สูงขึ้นไป จากตรงนี้ขึ้นไปนี่เขาว่าสูงประมาณ100 เมตรนะครับ ซึ่งมีสะพานไม้ให้เดินรอบๆขึ้นไปตรงข้างบนนู้นแล้วก็เดินกลับลงมาอีกด้านหนึ่งได้แต่วันนี้เราไม่ไหวครับขอ ยืนถ่ายภาพตรงนี้แล้วก็ จากลากันแล้วครับ สวยมากครับน้ำตกใส ตัดกับหิมะ ไหลผ่านหินปูนสีเป็นสีทองทองนิดๆนะครับ สวยงามมาก จากน้ำตกเราก็เดินกลับออกไปทางที่ทำการอุทยานนะครับ เพื่อจะขึ้นรถ กลับออกไปที่เมืองซงพาน ผ่านป่าสนสวยงามแบบนี้นะครับ มาถึงแล้วที่ทำการอุทยาน เราก็มาถึงเมืองโบราณซงพานครับ ซงพานอยู่ห่างจากเฉิงตูประมาณ 322 กิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นประตูตะวันตกของมณฑลเสฉวนครับ และมีบทบาททางการทหารนับตั้งแต่ราชวงศ์ถังเป็นต้นมาเลยครับ ด้านหน้าของกำแพงเมืองโบราณยังมีอนุสาวรีย์ของเจ้าชายทรงจ้านก้านปูและเจ้าหญิงหวนเฉิง เป็นสัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีของทั้งชาวจีนฮั่นและชาวทิเบต เนื่องจากทำเลที่ตั้งและตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของเมืองโบราณซงพาน มีชุมชนชาวพื้นเมืองถึง 4 ชนเผ่าอาศัยอยู่บริเวณนี้ อันได้แก่ชาวทิเบต ชาวเชียง ชาวหุย และชาวฮั่น ซึ่งมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมให้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโบราณแห่งนี้ ก่อให้เกิดวัฒนธรรมแบบผสมผสานที่เรียกว่าคังป่า เมืองโบราณซงพานถูกก่อตั้งขึ้นในยุคราชวงศ์ถังและสร้างใหม่ในยุคราชวงศ์หมิง ประตูเมืองและกำแพงเมืองทั้งหมดได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีตลอดเวลา และมีการซ่อมแซมและสร้างเสริมใหม่ บางส่วนเพื่อให้ใกล้เคียงกับโครงสร้างเดิม กำแพงเมืองถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐสีฟ้าขนาดใหญ่ แต่ละอิฐมีความยาว 20 นิ้ว กว้าง 10 นิ้ว และหนา 5 นิ้ว กำแพงเมืองยาวประมาณ 4 ยาว 4 ไมล์ และสูงกว่า 10 เมตร ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 9 ตารางไมล์ อิฐถูกทำจากข้าวเหนียว ปูน น้ำมัน และน้ำมันจีน และยางไม้ มีน้ำหนัก ของอิฐแต่ละก้อน 30 กิโลกรัม เพื่อให้กำแพง มีความแข็งแรงทนทาน ซงพานถือเป็นตลาดค้าขายเส้นทางชาม้าเส้นทางค้าขายโบราณที่ชาวฮั่นและชาวทิเบตมาตกลงซื้อขายสินค้า จำเป็นมาตั้งแต่ ยุค 1,400 ปีที่แล้วเช่นชาเกลือเสื้อผ้ายาและอาหารเป็นต้น นี่คือ เรื่องราวคร่าวๆของซงพานครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดิน ชมเมืองต่อไป นี่คือ บริเวณด้านในเมืองเก่าซงพานนะครับ มีร้านรวงขายสินค้ามากมาย รวมทั้งพวกอุปกรณ์กันหนาวเช่น พวก ขนสัตว์ต่างๆ มีสินค้าพวกผลไม้สมุนไพร วางขายกันเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆแล้วแม่ค้ากำลัง นำสินค้าเข้ามาวางขายตรงใจกลางถนนเลยครับ บริเวณเมืองเก่าซงพานนี้จะมีประตูทางออกอยู่5ประตูนะครับ5ประตูใหญ่ๆล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 2024 สถานีรถไฟความเร็วสูงที่วิ่ง จากเฉิงตูมายังจิ่วไจ้โกวได้เปิดเพิ่มเติมใกล้ๆเมืองโบราณซงพานและเมือง ชวนจู่ซื่อชื่อว่าสถานีหลงหลงจิ่วจ้าย ทำให้เมืองโบราณซงพานเป็นจุดแวะที่สำคัญมากยิ่งขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวครับ เราเดินเข้าไปเกือบสุด ตัวเมืองแล้วก็เดินกลับออกมาครับจะเห็นว่ารอบๆเมืองมองขึ้นไปจะเห็นภูเขาหิมะ รอบเมืองเก่าซงพานนี้อยู่นะครับ ถ้าช่วงไหนหิมะลงเยอะๆตรงนี้จะมองดูสวยงามมาก มาถึงร้าน ขายเนื้อจามรีครับ แม่ค้าขายเนื้อจามรีนี่ครับ เครื่องเทศนี่จะเอาแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับขายไม้ละ1 หยวนนะครับ เป็นคล้ายๆ BBQ เราสั่งมาทดลอง10 ไม้ ส่วนเนื้อจามรีที่เขาเอามา ทำเป็นเนื้อที่ย่างอย่างนี้ครับเป็นเนื้อจากจามรีขนสีดำครับไม่ใช่ขนสีขาวส่วนขนสีขาวนั้นจะเอาไว้โชว์ครับไว้ออกงานครับ นี่ครับเนื้อจามรี อันนี้เนื้อแห้งจามรีที่ แขวนไว้ขาย อยู่รอบๆเมืองเก่าซงพานครับเขาหิมะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ